สวัสดีครับวันนี้แวะมาดูบรรยากาศการรอเข้าคิวนะครับ กระป๋องโค้ก แบบพิเศษนะฮะที่สามารถใส่ชื่อเราหรือคนที่เรารักลงไปได้นะครับบรรยากาศเป็นยังไงมาดูกันจริงๆจังๆเลยดีกว่า ว่า เป็นยังไงอันนี้ตอนเช้าเลยนะฮะยังไม่เปิดนะฮะเปิด 10 โมงแต่ตอนนี้เนี่ย มาดูว่าเขาเข้าคิวยาวกันถึงไหนแล้วนะครับ ประทับใจมากเลยเดินมาถึงเสร็จสับปั๊บโอ้โหเฮ้ย ยังไม่ 10 โมงอ่ะกะว่ามาถึงเป็นคิวต้นๆเลย แล้วก็ จะถึงคนแรกอะไรทำนองนี้แต่ว่าปรากฏว่ามาถึงนะฮะตอน 9:30 นอย่างที่เห็นในภาพนะครับ นี่ยังไม่เปิดเลย แต่ว่า <laughs> อะไรกันเนี่ยไม่เข้าใจทุกคนมาทำไมคุณมารออะไรกันนักหนาขนาดนี้คิวยาว รอนาน คุณจะรอกันทำไม <laughs> แต่ ก็ว่าเถอะนะครับจริงๆแล้วเนี่ยว่าแต่เขาเราเป็นเองก็มารอด้วยเหมือนกันเพราะว่า ทุกคนก็น่าจะรู้ว่าไอ้เทศกาลเนี้ยมันมีอยู่แค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นเองแล้วก็การที่เราจะได้กระป๋องโค้กพิเศษแบบนี้เนี่ยฮะนี่แฟนผมฮะ นี่เลย ปกติไม่รอนะนี่มารอคิวนี่เอากับเขาสิ นี่บรรยากาศมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะ สวัสดีครับวันนี้TalonGinเรามาเก็บบรรยากาศของการเข้าแถวนะฮะตอนนี้ 10 โมงเช้าที่ เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์พารากอนนะครับปรากฏว่าเริ่มต้นแล้วคนยัง เข้าแถวยาวอยู่เลยคือยังไม่เปิดนะฮะแต่ตอนนี้คิวยาวมาก ที่ท้ายแถวนะ สุดยอดอะอารมณ์แบบประมาณว่า ยังไม่เปิดนะเนี่ย แต่ตอนนี้คิวยาว ไม่รู้ว่า จะไปจบที่กี่โมงนะ นี่หัวแถวนะครับอย่างนี้
พารากอนชินีเพกสวัสดีค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจกับกิจกรรมในวันนี้นะคะที่สกรีนกระป๋องโค้กนะคะ
ยังไม่เปิดนะฮะนี่ 10 โมงเช้านะครับคิวยาวขนาดนี้เลย สุดยอด
วันนี้ค่ะเราขอแนะนำเลยนะคะกับลูกค้าที่ต้องการสกรีนกระป๋องโค้กนะคะ
เอ๊ะ
ชุด1เซตนะคะ1สิทธิ์ ลูกค้าต้องซื้อน้ำ44
นี่
44